ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดอ่างเข้าครัวอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูสุดฮิตนั่นก็คือลูกชิ้นไก่ที่สามารถทำเองที่บ้านไร้สารบอแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า ลูกชิ้นไก่ของสูตรติดอ่างเนี่ยจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ อันดับแรกอันนี้คือเป็นเนื้อไก่นะส่วนของอกไก่เดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ชิ้นใหญ่ๆแบบใหญ่ๆแหว่งๆแบบนี้นะฮะ เราอย่าหั่นให้มันแบบว่า power point นะคะ
ฮะแปลว่า
<laughs> ไม่มีความหมาย
โอเค
<laughs> เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาตรงนี้เลยนะฮะมาใส่เครื่องปั่นใส่เครื่องปั่นจิงปิงจิงปังนะคะใส่ลงไปเลยค่ะนี่
คำศัพท์เยอะ
ตึบตึบ ใส่ไปโลดเดี๋ยวอร่อยเองนะคะต่อมาก็ใส่ ไข่กงไข่ไก่ลงไปนะคะ
ไข่กง
ใส่ไปถ้าสองฟองสองฟอง
มีสองฟง คำสร้อยเยอะอีกแล้ว
ใส่แป้ง สาลีลงไป
ซื้อได้ไหม คำสร้อยเนี่ย
แล้วก็ น้ำมันงาใส่ลงไปให้มันอโยอายะลงนะคะ
ขาดไม่ได้นะคะ
ขาดไม่ได้เลยนะคะใส่ไปเลยค่ะ
อันนี้ขาดไม่ได้
หมดซองไปเลยจ้า
ผงรส ให้อยู่นะว่า
แล้วก็อันนี้คือ
น่าจะรู้
พริกไทยนะคะ น้ำตาลทราย ใส่น้ำปลาลงไปให้มันนุ่มๆแนมๆนะคะ มันจะได้ไม่ค่อยคล่องๆแข็งๆ เดี๋ยวเรามาปั้นลูกชิ้นกันนะคะ
เริ่มสวยเริ่มสวย อืมจริง เอาเปล่า
ใส่ไปเลยนะคะแบบนี้ปั้นไปเลย ถ้าลูกไหนลอยน้ำนั่นคือสุกแล้วนะ อ่ะกินกับน้ำจิ้ม แม่ปณีปนาประนอมนะคะ
มานอม นี่ดูครับจิ้มไปมา
ชิมเลยนะครับชิมเลย
เคี้ยว
ยังไง
นุ่มครับอร่อยเลย ไม่รู้สึกถึงแป้งเลยอันนี้คือรู้สึกแบบ
ไก่ล้วน
ใช่รู้เลยว่าเป็นลูกชิ้นที่แบบทำเองอ่ะ
ลูกชิ้นทำเองไร้สารบอแลก
ขายอะไรนะ
บอแลก
บอก โอเค
เพราะว่าปกติเราจะ
เชิญครับ
ลูกชิ้นกินละ
ไอ้คนนึง
นี่เดี๋ยวนักกล้ามมาชิมเองปกติกินแต่ไก่ต้ม
เอ้ย
ลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นไก่
ลูกชิ้นไก่
ถือว่าเป็นเมนูที่แบบ
คลีนนะ
คลีนแล้วก็แบบ
แต่ไม่มาคลีนตรงนี้น้ำจิ้ม
อ่า
ใช้น้ำจิ้ม
แล้วแบบ เอ้ยบางคนอาจจะเบื่อไก่ต้มไก่ปั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ
ทำเป็นลูกชิ้นแทน
ได้ได้ได้
ทานเป็นลูกชิ้นใส่กล่อง
ใช่ เนี่ยดูตัวอย่างนักกล้ามสองคนเนี่ย
อ่า
เนอะ
มา
นักกล้าม
เออเป็นไง
โอ้เป็นไง มีแต่ไขมัน
นี่เดี๋ยวเรียกมาอีกคนนะก็ชอบเบ่งกล้ามมีอยู่อีก
ใช่
เนี่ย
ตัวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
นักกล้ามชิมนี้
โชว์กล้ามด้วยตอนหยิบของกับ
แน่
อ่า
นักพัฒนากล้ามอยู่ตอนนี้นะครับ
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยจริง
ตอนนี้เป็นกล้ามของลูกเจี๊ยบอยู่
ก็
อร่อยอร่อย
เป็นไง
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอะไรอ่ะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
อันนั้นยังไม่สุก
อร่อยอะไรถามก่อน
ไม่อันนี้ไม่ใช่ไปซื้อแมคโครนะ
ไม่
โอเค
เราปั้นให้เห็นเลย
อ่า
อ่ะนะฮะอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นไก่นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถลองกลับไปทำดูที่บ้านได้นะฮะเดี๋ยวนี้ก็จะทิ้งสูตรไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะฮะแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆนั้นต้องคอยติดตามชมกับรายการ
อร่อยครับ
โอ้พูดดีเว้ย
ติดอ่างเข้าครัวนะฮะทุกวันพุธนะฮะเวลา 5 โมงเย็นแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
มาอร่อยไป จบกันไม่หยุดเลย
ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว